สวัสดีค่ะ วันนี้กีตาร์จะมาประกอบโคมไฟเนาะ ตอนนี้ก็เข้าช่วงคริสต์มาสแล้วค่ะ ก็เขาก็จะเริ่มแบบติดไฟเนาะ แบบว่าตามหน้าต่างตามระเบียงอะไรเงี้ย นี่ก็จะมีอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่า ก็อันนี้เป็นเทียนเนาะ มันก็จะแบบหอม เดี๋ยวเอาไปวางประดับ ซานตาคลอส ภาษาสวีเดนเรียกว่า Tomten <laughs> แปลว่าซานตาคลอสนั่นแหละ เป็นโคมไฟเนาะ อันนี้ไม่ใช่เทียนนะ นี่ก็จะมีแบบ ดึง อันนี้ออก เอ้ย มันเป็นเทียนนะ มันเป็นเทียนจริงด้วย ตอนแรกนึกว่าพลาสติก แล้วก็เปิดไฟ นี่ก็จะได้แบบนี้ น่ารักไหม มันเป็นเทียนจริงๆด้วยทุกคน ก็อันนี้นะคะ เรามาประกอบอันนี้กันดีกว่า มาลูก ดูก่อนทำยังไงอะต้องใส่หลอดไฟก่อนไหม เอ๊ะกลับด้าน หนึ่ง สองก็คือ หลอดไฟคือแบบหมดอะงงมาก เหลือไม่กี่ยี่ห้อ แล้วก็เหลือไม่กี่อัน อันนี้น่ะ น่าจะเหลือ2อัน โชคดีนะที่ยังแบบเหลือให้เรา ช่วงนี้คือเขาก็แบบติดไฟกันแบบสวยงามมากแต่ละบ้าน ข้อเสียของฤดูหนาวหรือช่วงนี้ก็คือมันมืดเร็วมาก คือแบบบ่ายสองบ่ายสามคือแบบมืดแล้ว แต่ว่าความสวยงามก็คือทุกบ้านจะติดไฟแบบสวยมากเหมือนกัน แล้วก็ยังไง ยังไงต่อ ฮึบแม่นจักซี่บ่น้อ อ้าวทำถูกไหมเนี่ย อย่างเงี้ยเหรอ นี่ไง เย้ เสร็จแล้ว เห็นหรือเปล่า นี่นะคะทุกคน เสร็จไปแล้วหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งอัน รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสวยยังไงไม่รู้ ทำไมกิ้งกองมาก ติดสายไฟ ฝีมือไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ปิ้งปอง อ๋อทำไมมันเบี้ยวอ่ะ เบี้ยวๆนิดนึงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยวจะพาอลิสาเปิด เขาเรียก Christmas Calendar นะคะที่เนี่ย แบบว่าเปิดตามวันแล้วเขาก็จะมีแบบของในประตูวันนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นขนมแหละ โอเคอลิสา เปิดไหนเอตันอะนี่วัน อ่ะ เปิด
No.
Jag hjälper dig. กีตาร์ช่วย อ่ะ ดูสิ อ่ะ แกะ โอ้ What? Vad är det? ช็อกโกแลต ไหนกินกีตาร์ดูสิ Vill du visa mig? Aha. Tomten.
Tomten.
Är det gott? ดาวเอียง ทุกคน เมื่อคืนหิมะตกแต่เราแบบ เราไม่ได้เห็นหิมะแรกเลย ท้องฟ้าคือแบบแปลกประหลาดมาก คือมีเส้นขาวๆ ขีดกั้นไว้อยู่ ยาวไปถึงตรงนู้นเลย เออ แปลกดีเนาะ แปลว่าฝั่งนู้นต้องสว่างแน่ๆเลย แต่ว่าตรงที่เราอยู่มืด <laughs> กันนะ ก็คือเข้าช่วง winter แบบเต็มตัวแล้วนะคะตอนนี้ วันนี้วันหยุดของเราก็กินหมูกระทะอีกแล้ว เรามาแกะถุงซาร่ากันดีกว่านะคะ อลิสาช่วยกีตาร์แกะดิ <laughs> อันนี้ ถือกล้องดีๆ Hålla försiktigt. แกะตรงนี้นี่ ดึงเลย ฉีก กางเกง กางเกงวอร์มนั่นเอง
Wow.
ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ความฟินอีกอย่างหนึ่งของวันหยุดก็คือ นอนแช่น้ำอุ่น หรือว่าน้ำอุ่นถึงร้อน แค่นี้ก็จะแบบหายเหนื่อยได้ไปหน่อยนึงแหละ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน หนาวมาก ตอนนี้เย็นมือมาก แวะมาทักทายทุกคนนะคะ เพราะว่าวันนี้หนาวมาก -15 จ้า ก็คือจัดเต็มเลยนะ คือแบบ ถุงมงถุงมือรองเสื้อนี้ก็ใส่2ชั้น เสื้อกันหนาวอีกชั้นหนึ่งเป็น3ชั้น กางเกงอีก2ชั้น แล้วก็ รองเท้าก็ต้องใส่แบบอย่างเงี้ย หนาวมาก ตอนนี้ก็คือบรรยากาศประมาณแบบ6โมงใกล้จะ6โมงครึ่งแล้วเนาะ <sighs> ดูสิ -15จ้า ทุกคนเห็น ไอที่เราหายใจออกไปไหม เป็นแบบ ควันอะแค่หายใจเข้าน้ำมูกก็คือแข็งแล้วอะ <laughs> โอเคหนาวมากละ ก็มาอัปเดตแบบหนึ่งแล้ววันนี้ก็จะไปทำงานแล้ว ไว้เจอกัน ทุกคนรถบัสมาก่อนเวลา ประมาณ3 นาทีดีใจมาก ปกติมาเลทมากเนาะ แต่ว่าวันนี้มาก่อนเวลา ตอนนี้ก็คือไม่มีใครขึ้นเลย มี อีฉันคนเดียวนะคะ เพราะว่ารถบัสช่วงฤดูหนาวแบบว่าชอบมาเลทนะคะ แต่ว่าวันนี้แปลกประหลาดมากก็คือมาเช้ามาก มาก่อนเวลาดีนะที่กีตาร์แบบออกมาก่อน ไม่งั้นตกรถแน่ <laughs> คือบรรยากาศ 7 โมง 8 โมง <laughs> 8 โมงนะคะ ก็คือยังไม่สว่างเลยพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น นู่นพระอาทิตย์อยู่นู่น หนาวมาก ใส่แมสช่วงนี้ก็คือแบบ ช่วยกันหนาวแต่ว่า หายใจทีคือแว่นแบบฝ้าขึ้นอะ <laughs> วันนี้ก็ทำงานถึงบ่าย 3เนาะ แค่ก็แวะมาถ่ายแบบว่า ให้ทุกคนดูบรรยากาศเฉยๆ อาจจะงงๆท้องฟ้านะคะ ตอนนี้ เวลาบ่าย 3ก็คือพระอาทิตย์ ตกแล้วนะจ๊ะ ทิศตะวันตกอยู่ทางนู้น <laughs> ก็คือบรรยากาศเหมือนตอน8 โมงเช้าเปียบ <laughs> ความหนาวเหน็บก็คือยังเหมือนเดิม หนาวมากเลย
Oh,
โอ้ อันนี้มาห้างในเมือง อันนี้มาพาฟาร์โมพาย่ามาตัดแว่น <laughs> แล้วก็มาคุยธุระกับป๊านิดหน่อย ร้านนี้เป็นร้านที่ควรค่าแก่การเข้าไปดูนะคะ Flying Tiger ต้องมีของแบบว่าโดนตกแน่ๆ ว้าว ทุกคนดูสิ น่ารักจุงเบย ราคาแบบดีงาม อันนี้คืออะไรอะ เข็มกลัด อุ๊ยน่ารักอ่ะ เป็นไม้อ่ะ อันนี้รถไฟก็น่ารัก ถุงเท้า คือตอนอยู่บ้านอะ นึกออกใช่ไหมว่าจะซื้อนู่นนี่นั่น แต่พอมาอยู่ที่ร้านเราแม่งนึกไม่ออกว่าจะซื้ออะไร ใดๆก็คือมีแต่ของแบบกระจุกกระจิกน่ารักอีกแล้ว เออ อันนี้น่าซื้อไปใช้เนาะ แบบเย็บมือ ของเล่นต่างๆใดๆ แมชปิดปากสีสี <laughs> หมวกน่ารักอะ Happy Christmas แล้วก็อันนี้ โอ้โห มาแบบเป็นเซตเลย พวงมาลัยก็มีนะจ๊ะ <laughs> โอ้ หมด นี่ก็หมด มีอะไรแปลกใหม่ก็จะมีแบบของเทศกาลแล้วเนาะ น่ารักอะ มีแต่ของน่ารักกุ้งกิ้ง ของเทศกาลเขาจะวางไว้แถวหน้าร้านน่ะ ซึ่งเราไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ เอาอันนี้เซลล์อะ จะเอาไปใส่อะไรเหอะ ป้าโทรตามแล้วกลับไปหาป้าก่อน <laughs> สรุปได้อันนี้มานะคะ
Jaha. Ja, men då tar vi något annat. Vi tar något annat då. Då blir det inte här.
หืม
Ska det vara för sort då? En lila eller en gul? Samma allihop.
เรียบร้อย กาแฟ
Det finns inga brickor att ta, man vet inte vad man ska. Och ingen att prata med. Och.
นี่คือสิ่งที่เราได้จากการไปห้างนะคะ นิดๆหน่อยๆ อันนี้ ถาดเข้าเตาอบ กิ๊บ ยางมัดผม เดี๋ยวจะทำบราวนี่อีกครั้งก่อนคืออร่อยมาก วันนี้พาตัวแสบมาฉีดวัคซีนเข็มแรก เป็นไง เป็นไง ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมเจ้าเหมียว เจ้าเหมียว จะดูฉีดยา รู้ตัวไหมเนี่ย ดูนางไม่คุ้นที่ ที่นี่ที่ไหน มาแล้ว <laughs> น่าสงสารจังเลย หงอยเลย เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจ ดูเจ้าเหมียว หนาวหรือเปล่าไม่รู้ ดีนะวันนี้ไม่หนาวมาก ไม่งั้นก็คงจะสั่นแน่ๆเลยมารุอะ มารุ เงียบกริบ <laughs> แอบถ่ายบ้านเขาก่อน ดูเขาประดับ บ้านนั้นเล่นใหญ่สุด <laughs> snowman ตัวบะเอฟเลยอะ มันจะมีแบบคนที่แบบว่าชอบคริสต์มาสเนาะ ดูดิ <laughs> เสียดายอะ ต้นไม้บังหมดเลย อุตส่าห์แบบ <laughs> อุตส่าห์เล่นใหญ่ บางบ้านนี่แบบ โอ้โห ไฟแบบ ทั้งหลังอะ อีกหนึ่งภารกิจของวันนี้ ไปซื้อของมา ไม่อยากออกจากบ้านเลยที่จริงแต่ว่า ใดๆก็คืออาหารหมดตู้แล้ว นมหมดแล้ว เนื้อสัตว์ต่างๆ ขนมนมเนย หมดเกลี้ยง ก็เลยต้องออกมา <sighs> โอเค อันนี้คือบรรยากาศช่วง บ่ายสาม นะคะ ก็คือเริ่มมืดแล้ว อันนี้คือหิมะที่มันตกไว้นานหลายวันแล้วนะ แต่ว่าอากาศมันติดลบมันก็เลยแบบว่า ยังเห็นเป็นขาวๆอยู่ แต่วันนี้ก็อากาศอุ่นขึ้นมาแล้วหน่อยนึง วันนี้อยู่ที่-3ประมาณ ทุกคนวันนี้ เลนส์สายตาเรามาส่งแล้ว เราก็จะแกะให้ทุกคนดูนะคะ มืดจัง ตอนแรกอะว่าจะซื้อโอเลนแต่ว่า ค่าส่งแพง ค่าส่งกับค่าเลนเท่ากันเลย ก็เลยซื้อของสวีเดนซะเลย ไอ้นี้เป็นยาหยอดตาอยู่ได้ 3-6 เดือนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล่อง ตลับใส่ ของต่างๆ นี่ จะมี อะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเลนส์1เดือน ซื้อมาลองใช้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นสีฮัสเซล ก็เลยซื้อมาลองก่อนว่าสีนี้โอเคไหม ขี้เกียจใส่แว่นอะ เพราะว่า หน้าหนาวใช่ไหม ใส่แว่นแล้วหายใจอะ ไอมันก็ไปเกาะอยู่ที่แว่น แล้วแว่นมันก็กลายเป็นแบบ เป็นน้ำแข็งอะ ก็เลยคิดว่าจะใส่เลนส์แทน เพราะว่าตอนทำงานอะ มันต้องใส่ แมสปิดปากตลอด แล้วก็ใส่หน้ากากอะ เมื่อก่อนก็ใช้โอเลนใช้เป็นรายวัน แต่อันนี้ ลองซื้อแบบรายเดือนมาใช้ ก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็รักษาดีๆ ฮัสเซลก็ พยายามเลือกมาให้มันแบบ คล้ายสีของโอเลนได้มากที่สุด ก็เลยเอาสีนี้มา เพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำตาลกับสีฟ้าหรือว่าสีเทา มันก็จะแบบ มันก็จะจ้านเกินอะ มันก็จะสีแบบแจ่มเกิน ก็เลยเอาสีนี้ สีนี้มันก็จะออกแบบ น้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็ออกเทาๆนิดนึง แล้วตาเราเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ มันก็น่าจะแบบออกมาดูดีเนาะ ส่วนพวก cleansing อะไรอย่างเงี้ยหาซื้อได้ทั่วไป หิมะตกเมื่อคืนแน่ๆเลย ขาวสวยมากเลยอะ แล้วก็อากาศไม่หนาวด้วย อากาศดีมากเลยจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะไปทำงานเนาะ ก็เลยแวะแบบ มาแบบให้เพื่อนๆดูความ สวยงามของหิมะนิดนึง ตกใหญ่เลยนะหิมะ โอ้โห ทุกคนดู ตกเป็นฝนเลย ต้นไม้ก็คือแบบว่า ถูกประดับตกแต่งไปด้วย หิมะ สวยๆ สวยหรือเปล่า <laughs> แต่ดีหน่อยคืออากาศมันแบบไม่ได้หนาวมากอะ แต่มันก็เปียกอะ เป็นหิมะที่แบบ เพราะว่าอากาศมันไม่ได้ติดลบใช่ปะล่ะ หิมะมันก็เลยละลายเร็ว มันก็เลยเปียก ทำงานต่อดีกว่า เลิกงานแล้วจ้าทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม โอเค สำหรับวันนี้ก็ ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่า คลิปน่าจะยาวแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย